ฮะ 30,000 ตัวนี้ 30,000 เพิ่นว่าบ่ผิดบ่ผิด งัวตัวละงัวผู้1 ปีอายุประมาณจักบาทงัวผู้1 ปีบ่ งัวผู้1 ปี รอด 20,000 ครับ รอด 20,000 เด้อ รอดต้นเขาซื้อรอด 20,000 เขาซื้อรอด 20,000 กันมาเลยถ้าแม่นมีสายพันธุ์ดีๆเนี่ยเขาก็ซื้อหมื่นโพขึ้นมา งัวตัวนี้งัวราคามันบ่ได้ขยับเลยพี่น้องมันมีแนวโน้มที่ว่า สิลงอยู่เลยผมสังเกตแล้ว แต่ตอนนี้เขาซื้อเฉพาะงัวตัวนี้น้อยตัวละ 7,000 นะเอาไปบุญกับสาก งัวอายุประมาณ บ่ถึงปีนะ 30,000 เนาะเห็นเนาะ ใส่เบิ่ง 30,000แม่ลูกลูกผู้เนาะ
ร้อย
ลูกมันเท่าไหร่เฉพาะลูกมัน
15,000ครับ
เห็นบ่ล่ะ ลูก
ห้องไว้แล้ว
ห้องไว้ซั่นเนาะนี่
เอาทั้งแม่ทั้งลูก
เอาเถอะแม่ทั้งลูกนี่ 30,000 มันว่า แต่พอลูกนี่15,000อันว่านี่ มันถึงปีบ่เนี่ย บ่ถึงปีเด้อ7 เดือนกว่าแต่ว่าตัวนี้มันแน่นดีเพราะว่ามีชาติตระกูลอยู่ผมคิดเบิ่งแล้ว มันเอาตามกันใหญ่เลยตัวนี้ อุ๊ย เอา เลขมาเลขมา 065 060 6201นี่แม่เราอยู่นี่ลูกเรา เฉพาะลูกเอ้ยแม่มันนี่ รัตนบุรีครับหอยเสี้ยน โอ้งัวหางกุดก็มีเว้ย ไป ย่างมาย่างมาย่างพี่น้องครับ เออพอตัวงามแล้วเว้ยพี่ ตัวนี้แดงดี แดงดีสีบ่ตก ของพ่อบ่ เท่าได้ ได้ขายแล้วบ่ เนี่ย แล้วมันคือนั่งไก่ห่านค้าแท้ไปนั่งเป็กเป็กอยู่บ่นั่น <laughs> ห่านค้านั่งเป็กอยู่บ่นั่นห่านค้าอยู่พุ่นนู่น ลักข้ามกำแพงพุ่นแต่ของห่างอยู่บ่นั่น ขายปานใดพ่อ สาวนี่ขายปานใด แม่สาว 15,000 กับเมื่อกี้ตัวผู้ 15,000 เอาตัวนี้ดีกว่าวะ 15,000 นี่มองบ่ต่อเล่นบ่ มองต่อเท่าไหร่มองต่อ เออมองต่อลดลงมาอีก500โอ้ยตัวนี้พ่อเอาอยู่พี่น้อง 14,500 เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้อยู่ งัวถึงปีบ่
ตัวไหนเดียวนี่ โอ้ยเขามันขาดทุนหลายกว่าหูอยู่
14,500 มีงัวบ่มื้อนี้มีงัวบ่ ขึ้นแล้วบ่ตัวนี้ เออไปได้ของเลยได้ของดีเนาะ 14,500 ถ่ายลึกกว่านี้บ่ได้เดี๋ยวมาเห็นบ่ได้เดี๋ยวมันจะออกอากาศบ่ได้เม็ด45กว่าๆเอางัวมาบ่มื้อนี้ บ่แล้วบ่ ตัวนี้พ่อพี่น้องเด้อตัวนี้ตั้งแต่ถ่ายเมื่อตลาดมาตัวนี้น่ะพ่อเอาไปเลี้ยงเด้อตัวนี้ พ่อเอาไปเพชรแม่พันธุ์ในบอกได้สูงยาวดีครับ งัวขึ้นเรียบร้อยแล้ว นี่เบิ่งทางนี้เด้อเบิ่งทางข้างนี่ เอ้า ย่ายกับย่างขาย ขวัญใจประจำสนามเด้อนี่ ออกกล้องแน่ออกกล้องแน่นี่ลูกสิได้เห็นลูกสาวสิได้เห็นน่ะ ไปแล้วเว้ย ตัวนี้14,500มันขึ้นแล้วพี่น้องซื้อไปผสมได้เลยตัวนี้ ซื้อไปผสมได้เลยตัวนี้ โอ้วัวดำไปแล้วเว้ย จุงไปใส่นั่น ขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้ว10,000
<laughs> งัวดำเขาซื้อ10,000ตัวนั้นไปเลยเด้อ เดี๋ยว ไปเอาเบอร์โทรแล้วก่อน เดี๋ยว
เอาเงินมาให้
พอ เอาเบอร์โทรละ14,000มาให้กันเร็วเบอร์โทรศัพท์เจ้า เบอร์โทรศัพท์พอเร็ว นี่คนละคนละเว้ยใส่ละง่วงใส่ อยู่ใส่ละ เอาเบอร์มาเร็วของไผละง่วงตัวละหมื่นนั่นใส่
เดี๋ยวเงินมาให้
ห่วย คือยังลบไปลบมาอยู่ผมใส่ละ ขอเบอร์ตัวนี้นะ ขอเบอร์ตัวนี้เนี่ย เขาถามมาในช่องนี่ เนี่ย ต้องไปใส่ละเมื่อกี้ยังไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ย
เทียนเทียน
เรื่องเขาถามมาช่อง
เบอร์โทรศัพท์เร็ว
14,500ตัวนี้
เบอร์โทรศัพท์เจ้าตีต่อได้นี่
มาเร็ว
ออกมาอุ้มมาทีละ
สิพามาขายของอีกนะจะเป็นยาง องค์เถอะว่าหือ
เอาเบอร์ติดต่อไว้ทีละ
เอาได้ขายนี่ผมไลฟ์สดอยู่นี่เขาถามมาตัวนี้เท่าไหร่แล้วเขาถามลดได้เท่าไหร่อีก
ถามราคา
เขาถามราคา
บ่แม่นเขาสิโทรมาหา
14,500เอาเบอร์มาเร็ว หูเบอร์เจ้าของมาแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาเงิน
อ๋อโอเคโอเค
15,000ก็มาไปส่ง
เออ15,000ตัวนี้ลดได้500ท่านว่า
ลดให้500
<laughs>
ขายยูทูบขายไง
บอแล้วมันไลฟ์สดเฟซบุ๊กที่ตัวนี้คนเห็นทั่วประเทศทั่วโลกกัน
ทั่วโลกดีๆผู้ใหญ่บ้าน
เมืองว่าเนื้อ17เนี่ยครับ17,000บ่งัวเนื้อ17,000บ่ หมูมีนะงัวเนื้อ17,000ผมเห็นเมื่อกี้นะมีแต่บัก20,000ขึ้นเลยบักตัวใหญ่ๆเลย เอาตัวนี้ก่อน มันเป็นสัตว์หลักสมเลยตัวนี้ บ่แม่นงัวตัวนี้มันผมเบิ่งแล้วว่าถ้าผมมีเงินผมซื้อเอ้ยถ้าผมมีคนอยากเลี้ยงผมซื้อไว้ บ่ขาดทุน
แต่ว่าต่อได้มันได้ยก12,000
เออเพิ่นห้องไว้ ไปแล้วแต่เขาตัวนี้ ห้องไว้ต่อ เล็บแข้งเล็บขาเรา เอาเบิ่งด้านยาวพี่น้องครับเดี๋ยวสิขอเบอร์ตัวนี้ให้เด้อ ใครอยากได้โทรมาหาเพิ่นตอนนี้เพิ่นอยู่ในสนามอยู่เพิ่นต่ออีกตัวหนึงอยู่เพิ่นขายอีกตัวหนึงอยู่
เอามาครับเอาครับเรามัน3-4 ดอกจะใส่บ้านนี่700
ใส่ละ
เอาอีกร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง
เอ้ยเอาเบอร์มานั่น0
083
083
374
374
3924
3924
โอ้ยพอวุ่นวาย
14,500ตัวนี้พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่เด้อ
มาเท่ละเนาะ
ว่าตัวละ5,000บ่ต้องพออยู่ตัวนี้ นี่เด้ แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่บ่
ลูกแม่
ใส่มันตัวใด ใส่ลูกมันตัวใด
นี่
โอ้ลูกมันดีอยู่เลยเนาะ งัวไทยเท่าไหร่ล่ะพ่อ ห้องเท่าไหร่
14,000
14,000ซื้อ 14,000ได้สองตัว ซื้อ 14,000ได้สองตัว แม่เป็นงัวไทยน้อย ซื้อก็ซื้ออนาคตลูกมันเนาะ
ครับ
ดึงมันลูกมันเอาเบิ่งดีๆเบิ่งดึงลูกมันดีๆเบิ่ง เดี๋ยวสิขายในเฟซนี่แหละดันออกมาเลยพอ 14,000ลูกก็งามอยู่ไดลูกเอ้ยลูกเราดีอยู่ไดพี่น้องนะเอาทาอยู่ไดลูกเราบ่ได้ขี่ บ่ได้กระจอกไดพี่น้องงัวนี่ลูกประมาณ4 เดือนได้บ่ 4-5 เดือนเนาะ
ครับ
4-5 เดือนนี่แหละ4 เดือนกว่าได้อยู่หรอก4 เดือนกว่า 14,000 14,000ไปเขาทาอยู่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้2,500
12,500ลูกผู้เนาะเพิ่นเอามาสองโคมตัวนี้ 12,500งัวเป็นงัวแม่เป็นไทยไทยน้อยเอิ้นเนาะ ไทยน้อยทั้งสองตัวตัวนี้ 14,000เอาห่างกันอยู่ประมาณ1,000 1,300ฮึบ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  ใส่เลขมาทีละโทรศัพท์ เบอร์มาเร็ว
089
089
717
717
8156
8156 12,500กับ 14,000แม่ลูกลูกผู้ตัวหนึ่งลูกแม่ตัวหนึ่ง
ครับ
มีเท่านี้เนาะ
ครับ
ก็มันขายตัวนั้นหรอบ่นะเขาให้มือหนึ่งคือบ่ขายบ่ ฮะ
มันใครมา28ได้สองตัว มันเดียว29
เดี๋ยวมึงก็เอากลับบ้านนี่บอกเลยให้มันขายยังจะตัวน้อยตลาดไหว้ไว้นี่เดี๋ยวจะว่าโอ้กูสิได้นี่เห็นว่าเนี่ย จอดนะ ทีมงานปลัดต้นทีมงานลูกน้องปลัดต้น หมู่ผมครับ บ้านดังสังปี ใส่ง้อหมด ชุดนี้เนาะ ฝั่งตะวันตกสิเป็นงัวสาวๆงัวเลี้ยงเนี่ยพี่น้องไปใส่บ่นอกจากของนี่ พ่อไปเลี้ยงพี่น้องงัวช่วงนี้มันถือแห้งเด้อผู้ใด บ่เดือดร้อนเรื่อง ต้องไปใส่หนี้ธ.ก.ส.นี่ซื้อเก็บไว้เลยจังได๋ก็ได้กำไร บ่ขาดทุน ใช่ล่ะงัวไผนี่
งัวผมครับ
มามามาออกกล่องกันเลยมา
บ่ต้องเข้ากล้องดอกลูกพี่
บ่เข้ากล่องก็ได้มามาแม่ลูกลูกผู้เนาะ
ครับผม
หมื่นเท่าใด
12,500ครับ
นาน มันมีตัวนั้นแม่ไทยไทยน้อยตัวนี้แม่ไทยกลางเนาะสำคัญราคาสำคัญพี่น้องครับถ้ามันซื้อตัวนี้แล้วตัวนี้แม่ไทยกลางเนาะมันใหญ่กว่าตัวเนื้อมันหลายกว่าเนาะ เอาพี่น้องครับ 12,500เด้อพี่น้องครับตัวนี้ลูกผู้ต่างหากลูกใหญ่กว่าตัวนั้นอีกได้นั่น เออเอามาจากตัวอ้ายมานี่จักโคมโคมเดียว
มา มาคนเดียวครับ
เออเอา
ยังทันได้ขายอยู่
ตัวนี้ 12,500คันซื้อก็ซื้อตัวนี้พี่น้องตัวเมื่อกี้ก็คันแม่นซื้ออยู่นี่ก็ อาจสิลดได้อยู่ ลูกผู้พี่น้องครับ งัวแม่แม่ลูกลูกผู้ ปะขอทายหน่อย แม่ก็เป็นโค้งได้สบายเลยเนาะเป็นงัวโค้งได้เลยเด้นี่ 12,500โอ้ คักคักอยู่พี่น้องเอาเบอร์มาเบอร์มาได้โทรศัพท์มา
เบอร์โทรศัพท์ผมบ่มี
เนี่ย
ผมบ่ได้ใส่โทรศัพท์
เอาอยู่ใส่ เอาอยู่บ้านใด
บ้านโนนแดงครับหมู่5ตำบลปอบึงบูร
บ้านโนนแดงหมู่หาดเปาะตำบลบึงบูรอ้ายซื้อจังใด
ชื่อ ตอดครับ
ไอ้ปอดเนาะพี่น้องโอ้ยเรามีเบอร์โทรศัพท์พี่น้องผ่านตัวนี้ถือเด้ ไป ขอบคุณหลายเด้อ เดี๋ยวก็ได้ขายในสนาม